บรรยากาศการจัดการเลือกตั้งใหม่ 6 หน่วยเลือกตั้งใน 5 จังหวัด ภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีประชาชนเดินทางมาใช้สิทธิ์คึกคักพอสมควร โดยที่หน่วยเลือกตั้งที่ 32 เขตเลือกตั้งที่ 13 ในโรงเรียนลำสาลีราชบำรุง แขวงหัวหมากเขตบางกะปิกรุงเทพมหานคร มีประชาชนทยอยมาใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่อง โดยพลตำรวจเอกศรีวรารังสิพรามณกุล รองผบ.ตร.เดินทางมาตรวจดูความเรียบร้อย
เชิญครับบัตรประชาชน
เช่นเดียวกับที่จังหวัดลำปาง ซึ่งจัดการเลือกตั้งใหม่ที่หน่วยเลือกตั้งที่ 3 และหน่วยเลือกตั้งที่ 6 เขตเลือกตั้งที่ 4 และที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งจัดการเลือกตั้งใหม่ที่หน่วยเลือกตั้งที่ 12 เขตเลือกตั้งที่ 1 ขณะที่นายธวัชชัย เทิดเผ่าไทย คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ลงพื้นที่ตรวจดูความเรียบร้อยที่หน่วยเลือกตั้งที่ 6 เขตเลือกตั้งที่ 2 จังหวัดพิษณุโลก ส่วนนายอิทธิพรบุญประคอง ประธานกกต.เดินทางไปตรวจเยี่ยมหน่วยเลือกตั้งที่ 6 เขตเลือกตั้งที่ 2 จังหวัดยโสธร เบื้องต้นให้สัมภาษณ์ว่ายังไม่พบปัญหาในการจัดเลือกตั้งใหม่ครั้งนี้
ติดตามข่าวสารนะคะ และเรื่องราวต่างๆของ Dailynews ได้นะคะ ที่นี่เลยค่ะ มา subscribe กันที่ Dailynews Live-TH ค่ะ รู้ทุกเรื่องแน่นอนค่ะ